วัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์จัดเสนอขายนะคะเบนซ์ E 300สีดำนะคะ BlueTEC Hybrid นะคะดีเซลนะคะ พลังงานร่วมกับ BlueTEC Hybrid นะ ราคาตั้งอยู่ในเว็บไซต์อยู่ที่ 999,000 นะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ โปรโมชั่นจาก1 ล้าน20,000 1,290,000ขออภัย สวยงามอลังการงานสร้างนะคะสำหรับคันนี้ไมล์น้อย 90,000 กว่ากิโลเมตรเองนะคะ จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูรอบๆคันนะคะ มาดูรอบคันเลยวิ่งว่างนะคะ วิ่งว่างเลยสวยวิ่งว่างเลยนะคะ สีดำมันวาวนะคะ มาดูภายในนะคะ ภายในกัน มาดูภายในนะคะ อันนี้ภายในนะคะ ภายในก็ดีเนี่ยเป็นโทนสีครีม ครีมสว่างนะคะ โทนสีครีมสว่างนะคะสำหรับประตูนะประตูก็เป็นลายไม้นะคะลายไม้ก็ ตัดกับลายไม้โทนดำนะคะตัดกับแผงข้างประตู เข้ากับสีเบาะนะ ลายไม้โซนกลางนะคะ พวงมาลัยห้าก้านพวงมาลัยสี่ก้านนะคะ ฟังสีมันชั่นเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยนะ เดี๋ยวเราจะไปลองขับรถกันไปแล้วลองขับรถกัน นี่ด้านหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดจะใช้รถก็ ดูได้ค่ะคันนี้เป็นทางเลือกนะคะ